โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำกาต้าธานอสนะทุกคน ธานอส เอ ดี นะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะ คือผมจะใช้กาต้าธานอสอันนี้นะ ยกเลิกขนาดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้เนี่ยคือไอตัวนี้นะ Weapon Enchant เนี่ยเป็นระดับ Medium นะครับ แล้วก็เกชาสามร้อยอัน ไอ Weapon Weapon Enchant ระดับ Medium เนี่ย คุณจะต้องไปทำระดับ Low ก่อนนะ ก็คือต้องไปซื้อตรงนี้ก่อน อันเนี้ยใช้ Shadow Deacon อ่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือต้องแลก Shadow Deacon ใช้ Shadow Deacon อ่ะสามร้อยอันนะ แลกอันนี้มาสามร้อยอันนะครับ แล้วก็คุยกับคนนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แลกเป็นตัวระดับสูงอันนี้นะ อ่ะ เอาไอตัวเนี้ยระดับ Low นะครับ มาแลกเป็นระดับ Medium ตรงนี้นะร้อยอันนะครับ ก็จะได้อันนี้มานะ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคุยกับคนนี้เนาะ อันนี้ผมจะมาทำอ่ะ เลือกตรงนี้เป็นระดับ Medium นะครับ ถ้าเป็นระดับ Low เนี่ย ตีบวกอ่ะมันจะลดลงไปห้า ห้าบวกนะ อ่า แต่ถ้าเป็น Medium อ่ะมันจะลดแค่หนึ่งบวกนะครับ ชี้ดูตรวจสอบตรงนี้ได้นะ อืม แล้วก็ ผมจะกดเลยนะครับ ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะ ตื่นเต้นอยู่ ไป เย่ได้แล้ว ออฟก็คือจะเหมือนเดิมนะ อ่า ผมเอาแค่นี้แหละนะครับ ยกเลิกขนาดไปแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยคือเราก็ต้องใช้ค้อนกิจกรรมอะตีขึ้นบวกสิบเอ็ดเนาะ เพราะว่าคือบวกสิบเนี่ยมันยังไม่ได้ความสามารถตรงนี้นะ ตีทุกขนาดกับตีระยะใกล้สิบห้าตรงเนี้ย damage ก็จะลดลงไปเยอะอยู่นะ อ่ะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนนะ พามาทำกาต้าธานอสนะครับ ไม่รู้มันจะแรงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ธานานะ อันนี้นะ อืม ไว้เจอกันนะครับ